ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีชาว iLikeiT นะครับสำหรับ ชาว iLikeiT ใน YouTube Channel ilikeit.info และ Facebook ilikeit.info นะครับ วันนี้เรามารีวิว เสื้อที่ระลึกกันนะครับสำหรับกิจกรรม ของ Microsoft ชื่อว่า VirtualTrainingDay นะครับ Virtual Training Day ก็คือTraining ได้ Voucher สอบผ่านได้ cert และได้เสื้อที่ระลึกนะครับสำหรับวันนี้ เรา ได้มาแล้วนะครับ เราก็เลยมาแกะกล่องดูกันว่าเสื้อเป็นยังไงบ้างนั้น วิชาที่ผมสอบผ่านแล้วก็ได้เสื้อ วันนี้ก็คือจะเป็น AI 900 จริงๆ AI 900 เนี่ย ถ้าตามนั้นอะ จะได้กระบอกกระติกแล้วก็เสื้อนะครับ แต่ว่ากระติกMicrosoft มันหมดพอดี เขาก็เลยให้เสื้อมา เสื้อเป็นเสื้อเคโลนะครับ ผมเรียกว่าเสื้อเคโลแล้วกัน ส่วนSC 900 ตัวหนึ่งผมก็ได้มาเหมือนกันที่เขาส่งมาพร้อมกัน ก็คือได้เสื้อเหมือนกัน แต่ว่าลายคนละลายกันนะครับ วันนี้เรามา รีวิวกันว่า เสื้อจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือ ส่งมาจากไอเวอร์สันนะครับ ส่วนนี้คือที่อยู่ผมนะครับผมขอปิดก่อนแล้วกันเนาะ ผมส่งไปเมื่อ คุยกันเมื่อวันจันทร์เนาะแต่ว่าวันอังคารก็ได้นะครับ เอ้ยวันอังคารไม่ใช่ดิ วันพุธได้ของครับ <laughs> ส่งไปวันจันทร์เขาส่งมาวันจันทร์แล้วแหละ แต่ว่าไปรษณีย์ช้านะครับ ก็คือได้ของวันพุธ วันนี้ก็คือเช้าวันพุธประมาณสัก9 โมงได้ละ ของมาถึง เขาส่งวันจันทร์ได้วัน ไม่วันอังคารก็วันพุธนะครับ อันรอบที่แล้วที่ผมได้ตัว กระเป๋าของ PL 900 คุยส่งเขาส่งกันวันจันทร์นะครับ ได้ของวันอังคาร แต่วันนี้ รอบนี้ก็คือไอเวอร์ซันเหมือนกันนะครับ ส่งข้อมูลวัน จันทร์ ส่งของวันจันทร์นะครับ ได้ของจริงๆก็คือเช้าวันที่ 8 ก็คือวันเช้าวันนี้ก็คือวันพุธนะครับ นี่นะครับได้มาละ แอนแอนผมแกะมาแล้วครับ นี่นะครับผมแกะก่อนอันนี้คือมีกี่ตัว2ตัวนะครับ เป็น เสื้อทั้ง 2 ตัวเลย เป็นตัวเคโลกับเคโลก็คือเสื้อตัวที่สอบผ่าน AI 900 นะครับ แล้วก็ เสื้อที่สอบผ่าน SC 900 นะครับ เรามาดูกันเต้นเต้นเต้น นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มี โอเค เรามาดูกัน เสื้อไซส์ M ก็คือจริงๆอ่ะอยากได้ไซส์ L กับ XL แต่ว่าหมดมันเหลือแต่ไซส์ M สำหรับเสื้อเคโลที่สอบผ่าน AI 900 นะครับนี่ไซส์ M จะเป็นนี้ นะครับ อย่างนี้ อ่ะ มีรูปผมเรียกว่าเคโรลันเนาะ เห็นเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นไซส์ L นะครับ ไซส์ L สำหรับคนที่สอบตัว Security ผ่าน นะครับ เดี๋ยวให้ผมแกะตัวไซส์ L ก่อนดีกว่า เนาะ มันจะเป็นยังไงดี อ่ะเนี่ยนะครับให้ดู never อะไรสักอย่าง you never know อะไรสักอย่าง you never know สักอย่าง เดี๋ยวผมแกะดูแล้วกัน จะได้ดูว่าเขาเขียนว่าอะไรสำหรับคนที่สอบผ่าน ไอตัว Security Fundamental นะครับ ก็คือ SC 900 <coughs> ลงทะเบียนฟรีนะครับ สอบฟรีด้วย ตกก็ไม่เป็นไร แต่สอบผ่าน ถ้าผ่านก็ ร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับ ก็คือได้ของที่ระลึกด้วย เสื้อนะครับโอเค ผมเปิดเสื้อมา ตึ้ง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 ตรงแขนมีโลโก้ Microsoft นะครับ เนี่ยตรงแขน ซ้ายมือเป็นมีโลโก้ Microsoft นะครับ ขวามือมีโลโก้อะไรไหมไม่มี เอ้ยไม่ใช่ ขวามือมีโลโก้ Microsoft นะครับพูดทีพูดผิด อ่าฮะ pattern เหมือนกันหมดทั้งสองตัวแต่ว่าคนละลายกันนะครับ ข้างหลัง ก็คือจะมีสกรีนว่า Microsoft Security Certify Microsoft Security Certify นะครับ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้า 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 ข้างหน้าเขียนว่าอะไรดี ข้างหน้าเขียนว่า you never know who is watching นะครับ <laughs> คุณ เนี่ย you never know who is watching นะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่สอบตัว SC 900 จะได้เสื้อเป็นลายนี้นะครับ นะครับ เป็นเสื้อเป็นลายนี้ เสื้อทำด้วย cotton อะไรไหม ขอดูก่อนนะครับ เป็นโอ้โหเนื้อผ้าอย่างดีนะครับ เนื้อผ้าอย่างดี แต่สีออกจะแบบ สีผ้าอาจจะมัวมัวนิดนึง หรือว่าเป็นในห้องผมนะครับ สีจะได้ไม่จะไม่สีดำ ไม่ใช่สีดำนะครับ เป็นสีออกเทาๆ gray gray นิดนึงนะครับ ไม่ใช่สีดำเข้ม นะครับ ในรูปอาจจะเป็นสีดำแต่หรือว่าในห้องผมอ่ะ อันนี้คือเสื้อนะครับสำหรับคนที่สอบผ่าน SC 900 นะครับ จะมี you never know who is watching นะครับ โอเค เรามาดู เสื้ออีกตัวหนึ่งที่เป็นเสื้อเคโรนะครับ เสื้อเคโรเนี่ยจะ ได้สำหรับคนที่สอบผ่าน AZ 900 ก็คือ Azure Fundamental นะครับ แล้วก็ตัว DB 900 และ AI 900 จะได้เสื้อแบบนี้เหมือนกันหมดเลย แต่ว่า <coughs> ถ้า Security จะเป็นลายนี้ลายเดียวนะครับ มันจะเป็นเหมือน คอลเลกชันของมันว่าถ้าคุณสอบผ่าน Security คุณจะได้เสื้อลายนี้ แต่ถ้าคุณสอบผ่าน Azure Fundamental DP 900 ก็คือDatabase Fundamental อะไรสักอย่างแหละ แล้วก็ AI 900 ก็คือMachine Learning Fundamental อะไรสักอย่างแหละ เนาะอ่ะเรามาดูไอตัว 3 ตัวนั่นแหละมันจะได้เสื้อลายนี้ เรามาแกะกัน แกะกัน แกะกัน จริงๆผมได้มาแล้วแหละตัวหนึ่ง แต่ผมอยากแกะให้ดู ผมได้ตอนที่ผมสอบผ่านตัว AZ 900 นะครับ ก็ลายนี้แหละ แต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนั้นคือไม่ได้แกะ นะครับ โอ้โห ตึ๊ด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 เอาแกะนะครับ ขวามือก็จะมี โลโก้เหมือนกันก็คือตัว Microsoft นะครับ โลโก้ Microsoft ข้างหลัง Microsoft Certify นะครับ Microsoft Azure Certify นะครับ ไอตัวเมื่อกี้ข้างหลังจะสกรีนว่า Microsoft Security Certify คนละแบบกันนะครับ อันนี้ของ AI 900 Microsoft Azure Certify นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นตัว Kero นะครับ Kero ผมเรียกว่า Kero แล้วกันเนาะ ถ้า ลายก็สวยนะครับ สีก็จะเป็น gray ๆหน่อยไม่ใช่ดำเข้มนะครับ ก็ถ้าใครยังสนใจนะครับ ก็ มาอบรมเสร็จ จะได้ Voucher อบรมฟรีนะครับ แล้วก็ได้ Voucher มาคุณก็สอบมา cert ก็จะได้ติดตัวคุณเป็น cert Public Cert หรือว่า Global Cert แล้วกันเนาะผมขอเรียกเป็นอย่างนั้น พอได้ cert เสร็จปุ๊บคุณก็ร่วมกิจกรรมโดยที่ แชร์ตัว cert ของคุณนะไปที่ LinkedIn พอแชร์ LinkedIn เสร็จปุ๊บ ส่งเมลไปหา iVerson หรือว่า PS iVerson หรือว่าiVerson นั่นแหละ มันจะมี 2-3 บริษัท iVerson EES อะไรสักอย่าง <laughs> IES โอเค นั้นก็ส่งเมลไปหาเขาว่าขอรับของที่ระลึก เขาก็จะให้กรอกฟอร์มมา แล้วก็เขาก็จะถามเราว่า คุณจะเอาอะไรนี่นั่นแล้วก็จะให้ส่งหรือว่าจะไปรับเอง จะให้ส่งก็ไปรับไปรษณีย์จะให้ส่งก็จะส่งไปรษณีย์แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการส่งคุณต้องออกเองนะครับ เสื้อฟรี ตัวนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ไปดูใน YouTube ในลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ ผมจะมีการสอนว่าการลงทะเบียนเรียนเพื่อรับ Voucher เพื่อรับ cert เพื่อรับของรางวัลเราจะทำยังไงในลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ